สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกครั้งนะครับกับวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีม ห้า ครับในวันนี้เรายังอยู่กันในบทที่สองเรื่องของโครงงานกับการแก้ปัญหานะครับแต่เป็นเรื่องสุดท้ายของบทที่สองแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องของการทดสอบนะครับประสิทธิภาพที่เราได้ทำการออกแบบกล่องไว้ในครั้งที่แล้วจากการเรียนไปในครั้งที่แล้วนักเรียนคงจำได้ว่าเราได้ทำการวางแผนการดำเนินงานถูกไหมครับเพื่อให้การดำเนินงานของเราเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนสามารถตรวจสอบได้สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้นะครับเมื่อมีข้อผิดพลาดหรือเป็นการประหยัดเวลาในการดำเนินงานโครงงานของเราให้มันมีความสะดวกมากขึ้นนะครับดังนั้นเราจึงต้องวางแผนการดำเนินงานไว้แล้วเราก็มาเขียนรายงานเค้าโครงโครงงานถูกไหมครับเพื่อให้การดำเนินงานของเราเนี่ยมีการวางแผนที่ถูกต้อง ถัดจากนั้นเราก็ไปแก้ปัญหาเรื่องของการสร้างกล่องประเภทต่างๆตามสูตรที่เราได้ดีไซน์ไว้ หลังจากที่เราได้กล่องนะครับกล่องบรรจุมะม่วงในครั้งที่แล้วแล้วนักเรียนคงจำได้ว่าเราได้ กล่องบรรจุมะม่วงนะครับเป้าหมายของเราคือต้องการให้มะม่วงของเราเนี่ยเก็บรักษาในกล่องนั้นโดยการผลิตแก๊สเอทิลีนน้อยนะครับโดยการใช้สูตรผสมผงถ่านกัมมันลงไปและก็ให้มะม่วงอยู่ในกล่องได้ยาวนานถึงยี่สิบห้าวันเป็นอย่างน้อยนะครับเราก็จะได้สูตรการผสมผงถ่านกัมมันลงไปสามสูตรครับที่เราสมมุติว่าเราได้ออกแบบไปสามสูตรดังนี้นะครับนะสูตรที่หนึ่งก็คือการใช้กระดาษลูกฟูกนะครับเยื่อกระดาษลูกฟูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว เยื่อจากผักตบชวา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผงถ่านกัมมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูตรที่สองก็คือการใช้ เยื่อกระดาษลูกฟูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เยื่อจากผักตบชวา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันแล้วก็ผงถ่านกัมมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สูตรที่สามก็คือเพิ่มผงถ่านกัมมันเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรามีสามสูตรในการผลิตกระดาษนี้แล้วเราได้กล่องมาสามกล่องแล้วนะครับเราจะต้องมาทำการทดสอบก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะครับเพื่อให้โครงงานของเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือแล้วก็เลือกซิว่าสูตรไหนจะเป็นสูตรที่เหมาะสมในการพัฒนากระดาษนะสร้างกล่องกระดาษของเราถัดจากนั้นครูจึงนำกล่องกระดาษนะครับสมมุติว่าครูได้กล่องกระดาษมาสามสูตรแล้วพร้อมกับกระดาษที่ไม่ผสมผงถ่านกัมมันนะเป้าหมายของเราคือเราต้องการให้กล่องมะม่วงของเราเนี่ยนะครับสามารถเก็บรักษามะม่วงได้ถูกไหมแล้วก็มีความแข็งแรงมีความทนทานเกษตรกรสามารถนำไปใช้ได้ง่ายผลิตได้เองอีกทั้งยังป้องกันแมลงและก็ไม่มีผลกระทบเรื่องของสารพิษและก็สิ่งแวดล้อมถูกไหมครับนะดังนั้นเราจึงนำผงกระดาษเหล่านั้นที่ได้จากการผสมเป็นกล่องกระดาษแล้วเนี่ยนะครับนำกล่องกระดาษนั้นมาทดสอบนะขั้นแรกเนี่ยครูนำมาทำการทดสอบเรื่องของแรงต้านการฉีกขาดและก็แรงต้านการดึงครับทดสอบสองอย่างแล้วก็วัดความชื้นจากตัวกล่องกระดาษว่าได้เท่าไหร่ในกระดาษที่ไม่ผสมผงถ่านกัมมันเนี่ยจะเห็นว่าในตารางนะครับมีระดับความชื้นอยู่ที่ หกจุด จุดเก้าเก้า นะถ้าเปรียบเทียบกับสามสูตรที่เราได้กล่องกระดาษมาจะพบว่ากระดาษที่ไม่ผสมผงถ่านกัมมันเนี่ยนะมีความชื้นน้อยที่สุดเลยเพราะอะไรนะเราก็มาดูกันว่าอ๋อเพราะผงถ่านกัมมันเนี่ยมันไปช่วยเรื่องของการดูดซับนะครับดูดซับความชื้นได้ดีทำให้ยิ่งเราผสมผงถ่านกัมมันมากขึ้นปริมาณความชื้นในกล่องกระดาษของเราเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นครับอันนี้คือเรื่องของประเด็นความชื้นในประเด็นของแรงต้านทานการฉีกขาดนะครับเราจะพบว่า เมื่อเราผสมผงถ่านกัมมันนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแรงฉีกขาดก็จะฉีกขาดได้ง่ายขึ้นต้องบอกว่าฉีกขาดได้ง่ายขึ้นอ่าเพราะทำให้กระดาษเนี่ยความแข็งแรงมันน้อยลงถูกไหมครับอ่าเพราะว่าผงถ่านกัมมันเนี่ยทำให้เกิดช่องว่างระหว่างเยื่อกระดาษมากขึ้นนั่นเองนะแรงต้านทานฉีกขาดจึงลดน้อยลงดังนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่ายิ่งเราผสมผงถ่านกัมมันมากขึ้นเท่าไหร่กระดาษของเราก็ยิ่งมีความแข็งแรงน้อยลงนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือแรงต้านทานแรงดึงครับตรงนี้จะเห็นว่ายิ่งผสมลงไปเช่นเดียวกันก็จะยิ่งทำให้ตัวกล่องของเราเนี่ยต้านทานแรงดึงได้ น้อยลงเช่นเดียวกันครับจะเห็นว่าในสี่รูปแบบที่ทำการทดสอบเนี่ยนะครับก็จะมีผลในเรื่องของความชื้นแรงต้านการฉีกขาดแรงต้านทานการดึงทั้งสามสูตรพร้อมกับเปรียบเทียบกับกระดาษที่ไม่ผสมผงถ่านกัมมัน แต่เราก็ยังไม่ได้เลือกถูกไหมครับว่าเราจะใช้สูตรไหนหรือวิธีการไหนที่จะเป็นกล่องกระดาษที่ดีที่สุดของเราเราก็ต้องทำการทดสอบต่อครับในตารางต่อไปนี้เมื่อเราได้กล่องกระดาษที่ทำการทดสอบความชื้นเรื่องของแรงดึงแล้วนะครับและเราก็คาดว่าทั้งสามรูปแบบนั่นแหละมันสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะแม้ว่าการยิ่งผสมลงไปมากขึ้นถึงยี่สิบห้าส่วนนะครับจะทำให้ ต้านทานแรงดึงได้น้อยลงแต่ก็สามารถนำไปใช้ได้จริงอยู่ สิ่งที่เราต้องนำไปทดสอบต่อครับก็คือเป้าหมายของเราเราต้องการเก็บมะม่วงให้ได้ยาวนานถึงยี่สิบห้าวันดังนั้นเราต้องนำกล่องที่เราพัฒนาแล้วทั้งสามสูตรนั้น ไปทำการทดลองเก็บมะม่วงจริงๆดูครับโดยการนำมะม่วงที่เราเก็บได้จากต้นนะจากผลผลิตของเราเนี่ยนะครับไปทดลองในพื้นที่เดียวกันในอุณหภูมิเดียวกันในสภาวะแวดล้อมเดียวกันนะครับผลจากการทดลองอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ได้จากการทดลองนักเรียนก็จะเห็นว่า เมื่อวางมะม่วงไว้ในสภาพปกติกับพื้นกับโต๊ะหรือเป็นกล่องปกติแบบนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่าในระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่วันแรกวันที่สามวันที่หกวันที่เก้าร้อยละของการสูญเสียน้ำหนักของมะม่วงที่วัดได้ในแต่ละวันเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมากขึ้นเห็นไหมครับมากขึ้นจนวันหลังๆเนี่ยก็วัดไม่ได้แล้วแต่จะเห็นว่ากล่องกระดาษที่ไม่ผสมผงถ่านกัมมันนะเป็นกล่องแบบปกติเนี่ยนะครับกับกล่องที่ผสมผงถ่านกัมมันในสูตรต่างๆจะมีค่าต่างๆที่เปลี่ยนไปเพื่อความรวดเร็วเรามาดูในวันที่ยี่สิบห้านะครับนักเรียนจะเห็นว่าในวันที่ยี่สิบห้าที่ทำการเก็บมะม่วงไว้ในกล่องแบบต่างๆเนี่ยนะกล่องในสูตรที่สองเสียร้อยละของการสูญเสียน้ำหนักเฉลี่ยของมะม่วงเนี่ย เก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ เก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าสูตรอื่นๆดังนั้นจึงชี้ชัดให้เห็นได้ว่าสูตรที่สองเนี่ยน่าจะเป็นสูตรที่ เหมาะสม หรือสูตรที่นำไปใช้ในการพัฒนาเป็นกล่องกระดาษที่เกษตรกรสามารถนำไปใช้ได้จริง และก็สามารถเก็บมะม่วง โดยที่มะม่วงเนี่ยสูญเสียน้ำจากตัวมะม่วงเองน้อยที่สุดนะเพียงร้อยละ เก้าจุดแปดศูนย์ ครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าจากสองตารางที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ตัวผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้ว เราได้พัฒนาตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมของเราแล้ว หลังจากนั้นเราก็ต้องนำมาทดสอบครับ กระบวนการทดสอบนี่แหละคือกระบวนการที่สำคัญ ที่จะทำให้เราแน่ใจหรือรู้ได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรา สิ่งประดิษฐ์ของเรา วิธีการต่างๆในการแก้ปัญหาของเรา สามารถนำไปใช้ได้จริงไหมนะครับ ตลอดจนผู้ที่นำไปใช้จริงนะสามารถนำไปใช้ได้สะดวก ง่ายนะครับ ประหยัดงบประมาณ มีความปลอดภัย และก็ไม่มีสารพิษไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงและก็เป็นกระบวนการสำคัญที่จะทำให้โครงงานของเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะครับ และก็สามารถเผยแพร่ออกไปได้ ในส่วนต่อไปครับ เมื่อเราทำการทดสอบ เราก็ต้องทำการสรุปผลถูกไหมครับว่าผลที่ได้จากการเรียนรู้จากการศึกษาของเราเนี่ยแบบไหนมีผลการทดสอบการทดลองเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่เราเขียนรายงานการสรุปผลเรียบร้อยแล้ว กระบวนการต่อไปก็คือการเขียนเป็นรายงานโครงงานครับ ในการเขียนรายงานโครงงานนี่นะครับ ก็จะมีส่วนเพิ่มเติมจากที่เราเขียนเค้าโครงงานขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของส่วนนำ ส่วนนำนี่ก็ได้แก่อะไรก็ได้แก่พวกอาจจะเป็นคำนำอาจจะเป็นกิจกรรมประกาศนะครับ สารบัญต่างๆนะครับ อันนี้เราเรียกว่าส่วนนำนะส่วนต่อไปก็คือส่วนของปกนอกนะครับ ปกใน อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ทำให้โครงงานของเราเนี่ยรู้ว่าชื่อโครงงานอะไรใครเป็นผู้ทำนะครับ ครูที่ปรึกษาคือใครนะครับ บทคัดย่อครับ บทคัดย่อก็คือรายละเอียดที่เป็นข้อสรุปจากการดำเนินงานทำโครงงานของเราตั้งแต่ต้นจนจบ ดังนั้นคอนเซปต์ของการเขียนบทคัดย่อเนี่ยจึงเริ่มจากการบอกว่าโครงงานเราคืออะไรสั้นๆนะครับ โดยอาจจะเป็นระบุวัตถุประสงค์ องค์ประกอบ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ขั้นตอนการดำเนินงานแบบย่อๆนะครับ แล้วก็สรุปผลการดำเนินงาน อันนี้คือส่วนคัดย่อที่อยู่ในส่วนนำสารบัญครับ สารบัญต่างๆ อาจจะเป็นสารบัญภาพ สารบัญตาราง สารบัญปกติที่เราเขียนกันอยู่นะครับ คราวนี้ส่วนต่อไปก็คือส่วนของเนื้อเรื่อง ส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ก็ต้องเริ่มจากการระบุปัญหา ก็อาจจะอยู่ในบทที่หนึ่งถูกไหมครับ การรวบรวมข้อมูลและก็แนวคิด อ่า อันนี้ก็คือในบทที่สอง บางส่วนหรือบางที่อาจจะเขียนว่าเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ให้นักเรียนเข้าใจว่ามันคือส่วนเดียวกันนะ ส่วนต่อไปก็คือการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาครับ ก็จะระบุถึงกระบวนการแก้ปัญหาของเรา ขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาของเรา การวางแผนการแก้ปัญหาของเรา ตลอดจนเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้นะครับ แล้วก็เทคนิควิธีการต่างๆ การหา ความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือของเครื่องมือการระบุเครื่องมือที่เราใช้ต่างๆก็จะเขียนลงไปในส่วนนี้ส่วนต่อไปก็คือการทดสอบและก็ประเมินผลปรับปรุงการทดลองปรับปรุงการทดสอบเป็นกระบวนการที่สำคัญที่เราจะ อธิบายให้ผู้ที่อ่านรายงานโครงงานของเราเข้าใจว่าการดำเนินงานของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่เริ่มจนจบจนกระทั่งได้เป็นผลิตภัณฑ์ได้เป็นสิ่งประดิษฐ์หรือได้เป็นวิธีการหนึ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมันทำให้เรามองเห็นจุดประสงค์ของเราที่เขียนไว้ตอนต้นว่าการดำเนินของเราสามารถตอบจุดประสงค์ได้จริงหรือไม่ ในส่วนต่อไปก็คือเรื่องของการสรุปในส่วนของสุดท้ายว่าจากผลการดำเนินงานของเราเนี่ยผลการทดลองและก็สรุปผลการทดลองทั้งหมดนะครับเป็นอย่างไรได้ผลตามที่เราตั้งสมมติฐานไว้ไหมอันนี้ก็คือส่วนสุดท้ายแล้วก็ข้อเสนอแนะเป็นส่วนที่แนะนำเพิ่มเติมหากจะมีผู้ที่อยากจะไปศึกษาต่อพัฒนาต่อหรือทำโครงงานในรูปแบบที่มีลักษณะเดียวกันส่วนสุดท้ายก็คือส่วนอ้างอิงครับเรื่องของบรรณานุกรมนะครับแล้วก็ภาคผนวก บรรณานุกรมเนี่ยนะครับอยากจะให้นักเรียนเห็นความสำคัญของมันเพราะมันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าการศึกษาการทำโครงงานของเรามีกระบวนการขั้นตอนที่เราได้เนี่ย ไปสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะนะครับจากแหล่งข้อมูลต่างๆอาจจะเป็นเอกสารงานวิจัยหรือเนื้อหาบทความบนโลกออนไลน์ก็ตามนะครับอยากจะให้เขียนบรรณานุกรมให้ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยืนยันความน่าเชื่อถือของรายงานโครงงานของเราด้วยนะและก็สุดท้ายก็คือเรื่องของภาคผนวกภาคผนวกก็อาจจะระบุถึงตัวเครื่องมือที่เราใช้นะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับเอกสารการทดลองยืนยันข้อมูลที่เกี่ยวกับการทดลองต่างๆตลอดจนข้อมูลของผู้ทำโครงงานครับ ก็จะเห็นว่าการเขียนรายงานโครงงานเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่สามส่วนก็คือส่วนนำส่วนเนื้อเรื่องและก็ส่วนอ้างอิงครับ การเขียนรายงานโครงงานก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่ไม่ชอบนะไม่คุ้นไม่ถนัดกับการทำชอบที่จะพัฒนาสิ่งประดิษฐ์หรือทำโครงงานมากกว่าถูกไหมครับแต่ก็อยากจะให้นักเรียนเห็นความสำคัญของส่วนนี้เพราะส่วนนี้แหละคือส่วนที่เราสามารถนำไปเผยแพร่ให้กับบุคคลภายนอกได้เห็นว่าเราทำอะไรโครงงานของเรามีประโยชน์แค่ไหนและก็ เป็นการต่อยอดนะครับ ให้ผู้อื่นเนี่ยสามารถนำโครงงานของเราไปพัฒนาต่อนะครับอาจจะมีผู้ที่อยากจะพัฒนา กล่องเก็บผลไม้ที่เป็นผลไม้แบบอื่นก็ได้ครับนะอาจจะเป็นมังคุดทุเรียนเงาะหรือ ผลไม้อื่นๆในประเทศไทยเชื่อว่าถ้านักเรียนทำโครงงานหนึ่งแล้วแล้วนักเรียนเขียนรายงานโครงงานได้ละเอียดครบถ้วนนะครับมีการทดลองอย่างเป็นระบบการดำเนินงานอย่างเป็นระบบผู้ที่นำไปศึกษาต่อก็จะเกิดประโยชน์ตามไปด้วยครับเมื่อเราเขียนรายงานโครงงานเสร็จแล้วนะครับ ส่วนต่อไปที่สำคัญก็คือบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้จบแค่เรื่องของการเขียนรายงานโครงงานแล้วก็ส่ง แต่เราจะจบด้วยการนำเสนอครับ การนำเสนอคือส่วนสำคัญที่จะทำให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้าใจโครงงานของเราโดยที่เขาไม่ต้องมาอ่านโครงงานของเราก็ได้ครับ การนำเสนอที่ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญครับ การเสนอแบบแรกก็คือครูอยากจะชี้เห็นเรื่องของการนำเสนอด้วยโปสเตอร์ครับ ก็มีลักษณะของการเป็นแผนภาพนะครับ กระดาษหนึ่งแผ่น ในกระดาษหนึ่งแผ่นนั้นก็จะมีข้อมูลการทำโครงงานของเราตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อย่างครบถ้วน และก็เห็นภาพชัดเจนตามกระบวนการที่เราทำ ดังนั้นในการทำโปสเตอร์เนี่ยสิ่งสำคัญที่เราต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของขนาดครับ ขนาดโปสเตอร์นะครับ ในการทำโครงงานบางที่นะที่เราต้องนำไปนำเสนอเขาอาจจะกำหนดขนาดของโปสเตอร์ไว้แล้ว แต่ถ้าไม่ได้กำหนดไว้นักเรียนก็ต้องมาดูว่าขนาดโปสเตอร์เท่าไหร่จึงจะเหมาะสม นะครับ และก็สามารถใส่เนื้อหาของเราได้ชัดเจน เห็นรายละเอียดครบถ้วน การใช้ตัวหนังสือคือสิ่งสำคัญมากๆครับนะการใช้ตัวหนังสือที่มันเห็นเด่นชัดนะไม่กลืนไปกับพื้นหลัง นะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดเจนว่าส่วนนี้คือส่วนสำคัญ ส่วนนี้คือหัวข้อ ส่วนนี้คือชื่อเรื่อง ส่วนนี้คือรายละเอียด ส่วนนี้คือข้อมูลการวิเคราะห์ ส่วนนี้คือตารางอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นการใช้ตัวหนังสือจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องพิจารณาในการทำโปสเตอร์หรือการนำเสนอด้วย ส่วนต่อไปก็คือเรื่องขององค์ประกอบในการนำเสนอครับ ในการทำโปสเตอร์นักเรียนต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างอ่านักเรียนก็อย่างแรกเลย ถ้าเรายังไม่รู้เราไม่เคยทำเราสามารถค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้ครับ การทำโปสเตอร์เนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่าในการทำโครงงานหนึ่งเรื่องมีองค์ประกอบที่สำคัญเนี่ยไม่เยอะ นักเรียนก็ร้อยเรียงไล่เรียงมาดูซิว่าการจะเล่าเรื่องให้ผู้หนึ่งเนี่ยเข้าใจการทำโครงงานของเราควรจะมีหัวข้อ หรือมีองค์ประกอบการนำเสนออะไรบ้าง แน่นอนครับอย่างแรกที่เห็นเด่นชัดด้านบนต้องเป็นชื่อถูกไหมครับ เป็นชื่ออะไรชื่อโครงงานของเราว่าเราทำอะไร อ่าแล้วก็อาจจะมีผู้จัดทำมีผู้เชี่ยวชาญหรือครูที่ปรึกษากำกับติดตามมาด้วยนะครับที่ระบุอยู่บนโปสเตอร์ ส่วนต่อไปก็คือเรื่องของที่มาและความสำคัญใช่ไหมครับนักเรียนอาจจะต้องย่อความให้เห็นความสำคัญของโครงงานของเรานะหนึ่งหรือสองพารากราฟให้ได้อยู่บนโปสเตอร์ของเรานะอันนั้นคือองค์ประกอบของการนำเสนอ ส่วนต่อไปก็คือจุดประสงค์ที่เราระบุไว้ในโครงงาน ขั้นตอนการดำเนินงานมีอย่างไรนะครับวัสดุอุปกรณ์นะแผนการดำเนินงานของเรา ตลอดจนการทดสอบนะที่เราทำการวิเคราะห์นะครับเป็นตารางไว้แล้ว แล้วก็สรุปผลให้ชัดเจนและอ้างอิงในส่วนที่สำคัญด้านล่าง นี่คือองค์ประกอบของการนำเสนอในรูปแบบของโปสเตอร์ครับส่วนต่อไปก็คือเนื้อความโดยสรุปที่เราต้องเขียนลงไปในโปสเตอร์อย่างที่เล่าไปแล้วนะครับผู้อ่านควรจะอ่านโดยใช้เวลาไม่นาน และก็เข้าใจว่าโครงงานเราทำอะไร มีจุดประสงค์เพื่ออะไรแล้วได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ส่วนต่อไปก็คือการแสดงข้อมูลครับ การแสดงข้อมูลในที่นี้ก็คือการแสดงในส่วนของผลการทดลอง การวิเคราะห์ของเราเนี่ยควรจะแสดงในรูปแบบไหน การแสดงข้อมูลเนี่ยถ้าแสดงเป็นตารางเหมาะสมไหม บางครั้งเนี่ยการแสดงเป็นตารางอาจจะดูแล้วเข้าใจยาก นักเรียนอาจจะนำเสนอในรูปแบบของอินโฟกราฟิกนะครับเป็นภาพกราฟิกก็ได้ ทางนี้ขึ้นอยู่กับงานของเราหรือโครงการของเราว่า การแสดงข้อมูลแบบไหนเป็น วิธีการที่เหมาะสม ส่วนต่อไปก็คือการนำเสนอด้วยซอฟต์แวร์นำเสนอนักเรียนคงจะคุ้นๆว่าเอ๊ะบางที่เนี่ย เราต้องไป present หน้าเวทีบนเวทีหรือหน้าห้องเรียน เราก็ต้องมีซอฟต์แวร์ในการนำเสนอขึ้นอยู่กับความสะดวกของนักเรียนเลยว่านักเรียนถนัดแบบไหน ก็จะมีองค์ประกอบเรื่องของการเตรียมเนื้อหาในแต่ละหน้าหรือสไลด์เนี่ยมีความสำคัญมาก นักเรียนต้องลำดับขั้นตอนให้ชัดเจนนะครับให้สอดคล้องและก็ไล่เรียงกันเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยหรือผู้ที่ศึกษาเนี่ยเข้าใจได้ง่าย ภาษาและไวยากรณ์ที่เราใช้บนหน้าสไลด์นั้นๆก็ควรจะอ่านและเข้าใจง่าย มีความชัดเจนและที่สำคัญก็คือไม่ควรจะมีข้อความจำนวนมากๆอยู่บนหน้าสไลด์ นักเรียนอาจจะใส่เป็นหัวข้อหลักๆมีข้อความอธิบายไว้เล็กน้อย และก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการอธิบายด้วยรูปภาพ นักเรียนจะต้องคำนึงถึงการนำเสนอด้วยซอฟต์แวร์นะครับว่าการนำเสนอด้วยซอฟต์แวร์นั้น สิ่งสำคัญก็คือผู้ที่ฟังเราหรือผู้ที่กำลังดูเราอยู่เนี่ยจะต้องสนใจเรานะครับไม่ได้สนใจที่จะตั้งใจอ่านตัวเอกสารด้านหลังเรา ดังนั้นการนำเสนอด้วยซอฟต์แวร์ตรงนี้ นักเรียนจะต้องนำเสนอให้มีความน่าสนใจ แต่ที่สำคัญเอกสารไม่ใช่ไม่สำคัญเนอะนักเรียนก็ต้องทำเอกสารให้สมบูรณ์นะครับพร้อมกับเรื่องของการตกแต่งสไลด์เทคนิคการนำเสนอด้วยภาพอย่างที่บอกไปนะครับใช้ภาพในการนำเสนอให้ชัดเจนก็จะเป็นข้อดีทำให้ผู้อื่นเนี่ยผู้ที่ฟังเราอยู่นะครับเกิดความสนใจอยากที่จะติดตามว่าโครงงานเราทำอะไรนะครับมีจุดประสงค์อะไรแล้วก็ผลสรุปสุดท้ายเป็นอย่างไร ในส่วนสุดท้ายตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าการทำโครงงานของเราเนี่ยในบทที่สองของเราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของการหาสถานการณ์ที่เราสนใจ นะครับเมื่อได้สถานการณ์ที่สนใจแล้วจากปัญหารอบตัวเยอะแยะมากมายเราก็จะมาระบุปัญหาว่าอ่ะเราจะแก้ปัญหานี้นะครับถ้านักเรียนจำได้เราจะเลือกปัญหามาหนึ่งปัญหาเนอะเมื่อเราเลือกปัญหามาแล้วเราก็จะมาเริ่มทำการ หาข้อมูลออกแบบกระบวนการแก้ปัญหาทำตัวทดลองทำตัวต้นแบบนะครับจนกระทั่งถึงเรื่องของการ ทดสอบทดสอบประเมินผลนะครับแล้วสุดท้ายก็คือการเขียนรายงานและนำเสนอนักเรียนจะเห็นว่าในบทที่สองเนี่ยเกี่ยวข้องกับการทำโครงงานทั้งสิ้นเลย ในการทำโครงงานของเราในบทที่สองครูก็ยังเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการทำโครงงานในบทที่สองนี้ก็จะแตกต่างจากการทำโครงงานทั่วๆไปนิดนึงก็คือนักเรียนต้องใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเข้ามาจับ การออกแบบเชิงวิศวกรรมก็คือการทำให้โครงงานของเราเนี่ยมีกระบวนการดำเนินงานที่เป็นขั้นเป็นตอนมีกระบวนการตรวจสอบการทดลองการปรับปรุงแก้ไขที่ชัดเจนบางครั้งการทำโครงงานจนกระทั่งถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการอาจจะเป็นเพราะว่าเราวางแผนผิดพลาดในตอนต้นหรืออาจจะเป็นเพราะว่าการดำเนินงานการทดลองของเราสุดท้ายเกิดปัญหาอะไรก็ตาม เราสามารถย้อนกลับไปในขั้นตอนก่อนหน้าได้หรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยการทำโครงงานนี้ไม่สามารถดำเนินงานต่อไปได้เราก็จำเป็นที่จะต้องไประบุปัญหาใหม่ตั้งแต่แรกก็ยังสามารถทำได้ครับ ดังนั้นจะเห็นว่ากระบวนการทำโครงงานประกอบกับการนำกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเข้ามาใช้ในการทำโครงงานเนี่ยจะทำให้โครงงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในตอนท้ายทำให้โครงงานของเรามีกระบวนการดำเนินงานที่น่าเชื่อถือได้ผลการดำเนินงานที่สามารถนำไปใช้ได้จริงเกิดประโยชน์ต่อผู้ใช้นะครับอย่างเช่นการทำกล่องบรรจุมะม่วงนะครับตามตัวอย่างที่ครูยกมาตั้งแต่แรกจนกระทั่งถึงตอนสุดท้ายนี้ในส่วนของสุดท้ายนี้นะครับครูอยากจะให้นักเรียน วิเคราะห์ผลการทดลองแล้วก็นำเสนอครับเขากำหนดว่าหลังจากที่ได้นักเรียนทำการทดสอบโครงงานที่นักเรียนได้ทำมาในครั้งที่แล้วแล้วโครงงานที่ได้ทำงานมาแล้วอยากจะให้นักเรียนทำการออกแบบโปสเตอร์เพื่อนำเสนอโครงงานครับนักเรียนสามารถค้นหาต้นแบบหรือรูปแบบที่นักเรียนต้องการนะครับได้จากอินเทอร์เน็ตเลยนะนะครับโดยมีข้อกำหนดว่าอยากจะให้โปสเตอร์ที่เราทำเนี่ยนะครับมีขนาดกว้าง เก้าสิบเซนติเมตรและก็สูง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรครับเรื่องของการออกแบบการนำเสนอนี่เป็นทักษะส่วนหนึ่งในการนำเสนอและก็การใช้เครื่องมือนำเสนอนะครับแล้วก็จะเป็นกระบวนการสุดท้ายก่อนที่นักเรียนจะไปนำเสนอหรือเผยแพร่ข้อมูลต่อไปก็อยากให้นักเรียนทำโครงงานตรงนี้ที่เราเริ่มต้นกันมาตั้งแต่ตอนต้นบทที่สองจนกระทั่งถึงตอนสุดท้ายนี้ได้ประสบความสำเร็จและโครงงานที่นักเรียน พัฒนามาก็อยากจะให้เป็นโครงงานที่มีความน่าเชื่อถือสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับสำหรับในบทที่สองนี้นะครับกระบวนการทำโครงงานโดยใช้หลักการของการออกแบบเชิงวิศวกรรมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทถัดไปบทที่สามของวิชาออกแบบและเทคโนโลยีม ห้าครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน